ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็อยู่ช่อง Jai jai notgamer นะครับ ซึ่ง ผม Jai jai notgamer หรือว่าช่องร้างกันแน่ <laughs> ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ปล่อยช่องร้างเอาไว้ วันนี้ผมจะพามาดู เกมการเล่นของวันนี้นะครับ ที่ผมไปเล่นกับเพื่อนกด3มานะครับ ก็คือ เกมที่ผมจะให้ดูเนี่ยชนะทั้ง2เกมเลยนะ ก็คือ2เกมนี้นะครับ ตั้งแต่รีแรงมาเนี่ยก็ผลการเล่นก็เป็นประมาณนี้ครับผมนะ ตรงนี้คือแพ้รัว ตรงนี้รัวกว่า <laughs> อันนี้นะครับ ก็คือ2เกมที่ผมจะพาไปดูวันนี้คือ2เกมนี้นะ กด3ไปนะครับ ก็เจอทีมเดิมนะ คือ3คนนี้เล่นดีมากนะครับ 3คนนี้เล่นดีมาก นี่ แต่ว่า รู้สึกเหมือนคอมเขาแปลกๆนิดนึงนะครับ ก็เลยแบบน่าจะส่งผลต่อการแพ้ชนะด้วยแหละ ซึ่งตั้งแต่รีแรงมาผมก็ ยังแรงอยู่ตรงนี้อยู่เลยครับซูเปอร์สตาร์วีอันนี้คือ V อันนี้ ID ใหม่นะครับ ชื่อ V Coach นะครับ ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็แอดมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอเค แล้วก็ไปดูกันนะครับ นี่ไปดูเกมนี้กันก่อนนะครับ ก็คือ2เกมนี้ตึงมากเลยนะคะ ที่ชนะมาได้เนี่ย ห่างกันแค่2คะแนนนะคะทั้ง2เกมเลย อ่ะ ไปดูกัน เกมนี้ โอเค เล่นเลย โอเค ท่านผู้ชมเคยเห็น ช่องที่เขาไม่ตัดต่อป่ะครับ ผมเองนี่แหละหนึ่งในนั้น <laughs> ขี้เกียจตัด เลียวสุดๆ อ่ะ ผมจะบอกว่ามีอย่างงี้ตอนต้นเกมเนี่ย อันนี้คือเขายังไม่เข้าเกมเลยนะ อันนี้คือเหมือนบอทเล่นมั้ง อันเนี้ย ครับ ก็เล่นโง่ๆไปตามสเต็ป โอ้ แจ้งเตือนมาอยู่ได้ แป๊บนะท่านผู้ชม เดี๋ยวระหว่างที่มี SLAM DUNK ขึ้นเดี๋ยวผมไปกดห้ามรบกวนแป๊บนะครับ อ่ะฮะ โอเค กดห้ามรบกวน ห้ามรบกวนอยู่ไหน โอเค อ่ะ โอเคครับ อันนี้ผมก็เลี้ยงมาแบบมีอย่างงี้ มายัง นายมายัง อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ มายัง ผมก็ดังไปเลยครับผม ตอนนี้สกอร์ก็เป็น2-2นะครับผม อันนี้มีอย่างงี้น่าจะมาแล้วนะ เพราะกดอีโมจิมาอย่างงี้ บอทส่วนใหญ่ไม่รู้ดิ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าบอทส่วนใหญ่กดอีโมจิหรือเปล่า อ่ะ อันนี้ มากิก็หาพื้นที่โล่งยิงลงไปนะฮะ แต่ส่วนใหญ่บอทพลาดบอทไม่พูดอะไรนะ อันนี้ก็คือน่าจะมาแล้วนะคะ ผมก็คิดว่างั้น อันนี้ผมกด jump block ไม่ติดนะทุกคน ผมก็หลอกไปหนึ่งที แล้วเขาไม่โดด ผมก็ไม่จ่ายด้วย อันนี้คือปัญหา แล้วผมก็ fade ออกมายิงสวยๆครับผม สกอร์ก็เท่ากัน 4-4 แล้วนะครับ นี่ อันนี้คือแบบ เสียสกอร์ไปให้มากิเยอะมากเลยนะคะเกมนี้ นี่ อันนี้ผมก็กด jump block มาสวยๆเลย โอเค ผมกด jump block มา อันนี้เซนโดล็อก fade กลับเข้าไป อันนี้คือแบบโดนรัวๆนะฮะ เดี๋ยวเปิดปิดปุ่มแป๊บ ลองเปลี่ยนเป็นมากิ มากิทำไป8แต้มนะคะ เยอะกว่าลิงผมอีก คือเยอะมาก นะคะ คือได้ชูดพื้นที่โล่งบ่อยมาก คือแบบผมบอกเลยว่าตานี้เหมือนมีอย่างงี้ก็พลาดด้วยเช่นเดียวกันนะ อันนี้ผมจ้ำออกไปยิงโล่งๆไม่ลงนะคะ คือรูนผมไม่ได้เยอะนะคะ มันก็คือแบบยังมีโอกาสอยู่อะ ที่มันจะไม่ลงแล้วก็แพทนี้ เพิ่งอัพมาแล้วโล่งๆลงยากมากด้วย อันนี้ก็คือ เลหนึ่งได้สวยครับ ข้างในโล่งๆก็เลหนึ่งเลยละกันนะ ก็มาดูที่ผม อันนี้ยังหนีชูดไปแอบฝืน อันนี้ผมก็ดังซ้ายไปนะครับ ดังหลังแป้นไป โอเค มากิเลี้ยงมาผมร่วง ผมล้ม เออ นั่นแหละ <laughs> อันนี้ขึ้นเข่า อีสปอร์ตมา ไม่ลงนะฮะ จึ๊บ อันแน่ อันนี้คือจุนโดดไปแล้ว ผมจำมาส่วนใหญ่คนก็จะกระโดดนะคะ สำหรับลิงใครที่ไม่รู้นะ เพราะมันมีท่าจำบอกนะ คือลงพื้นปุ๊บ เตรียมโดด คนส่วนใหญ่ก็โดดไปก่อน อันนี้คือแบบ ช็อตนี้คือเพื่อนผมเล่นสวยมากฮะ คือตบเซนโดได้ อันนี้คือผมสุดแขนแล้วนะ อันนี้คือผมสุดแขนละ แขนไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ตำแหน่งไม่ถูก โอเค ลูกนี้มิยังหงีทำได้สวยครับ 12-12 นะครับ เวลา 1:29 เอ้ย 1:29 เลยเหรอ 1 นาที 29 วิ อันนี้ผมจำไปผิดทางเอง ขออภัยฉันผิดเอง แต่มันก็ไม่ลงนะฮะ แพทนี้ผมบอกเลยว่าโล่งๆ ไม่ลงบ่อยมาก อันนี้ผมล้ม โชคดีนะคะ เขาไม่กดอันตี คือแบบ อันนี้ผมตบถึงนะ แบบอ้าแขนไปสุดละ อันนี้ cooldown jump ผมมันยังไม่มา อันนี้ผมรอปึ๊บ ผมก็ fade fade ลูกที่3ลูกนี้ทำได้สวยอะแต่ว่าก็ไม่ลงอีกเหมือนเดิมนะฮะ ลงไม่ลงบ่อยมาก อันนี้เพื่อนผม ulti ไปเลยนะครับผม จุน ulti สวนมาไม่โดนนะฮะ ลูกนี้ตัดบอลได้แบบสวยมากครับ มันก็มีข้อดีอยู่นะ patch ใหม่เนี่ย ก็คือแบบถ้าหลอกส่งมันยังโดนตัดบอลได้ง่ายขึ้นนะฮะ อันนี้ผมก็ jump block มานะฮะ แต่มากิซ้อนทันนะครับ อีกฝ่าย 12 นะครับ ผม 14 ทีมผม 14 ปึ๊บ โอ้โห ลูกนี้ทำได้สวยจัดครับเพื่อนผมตบได้สวยมาก ขึ้นเขาอีสปอร์ตไป เพื่อนผมตบได้อีก คือแบบ ตอนนี้คือผมไม่รู้อ่ะ คือแบบ ควรจะให้เพื่อนผม MVP ตบเยอะขนาดเนี้ยอะ เปลี่ยนโฟกัสไปดูเพื่อนผมไป rebound 5บล็อก3คือแบบ เป็นผมให้ MVP ไปแล้วอ่ะ คือเราก็ไปดูสกอร์กันนะครับผม สกอร์ ผมทำไป10นะครับ บล็อก1แล้วก็ free ball 1นะครับ แล้วก็เพื่อนผมอีก2คนทำไปคนละ2แต้ม เพื่อนผมคือเอาจัด rebound 5บล็อก3 free ball 3อีกคนนึงทำไป2แต้ม1 steal 2 assist 2 free ball นะครับผม ก็ คือตึงนะ ตึงมากตอนนี้ แล้วเราก็ไปดูอีกเกมนะครับ ก็คือเกมนี้นะ ต่อเวลาไป1รอบนะครับ คือเกมนี้คือ ที่เจอทีมเดียวกันมา2เกมอะเกมนี้ตึงสุดอะเราไปดูกันว่ามันจะตึงยังไง ไป มาฮะ ก็คือแบบทั้ง2เกมอะผมว่าคอมเขาแปลกๆ คือมันลำทั้งคู่เลยอะแล้วตัว คือฝั่งนู้นปล่อยบอลยากกว่าทีมผมอีกนะ คือฝั่งผมว่าแบบ คือปล่อยบอลยากแล้วคืออาคังอิมันยังแบบทำแต้มยากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันไม่เหมือนก่อนแหละที่แบบ อันนั้นยังแบบพอแบบหวังได้อยู่ว่ามันมีแบบ3จังหวะอะไรอย่างงี้ถ้าอัพมา แต่อันเนี้ยทีมนู้นอะคือ มูโต้ มันก็แบบ มันก็พอดูเป็นตัวทำเกมได้ใช่ไหม มันก็เล่นคล้ายๆ point guard อะไรประมาณนี้ แต่มากินี่ก็ลำ จุนก็ทำแต้มยากอีก ผมก็แบบ เพราะมันมีมิยางิ ถ้าจุนไปกอดบอลอยู่ใต้แป้นมิยางิ พุ่งปุ๊บไอ้นี่ steal ได้เลย อันนี้ลูกนี้ผมตบไม่โดนนะครับ ลูกเมื่อกี้ผมเก็บบอลแล้วก็ดังไป พากย้อนหลังอีก อันนี้ผม jump block มาได้สวยครับ ก็ลูกตอนนี้สกอร์อยู่ที่4-0แล้วนะครับผม มาครับ จะทำยังไงสำหรับ V Cross ของเรา มุตโต้ส่งไปให้ครับ กลับมา นี่ฮะก็คือแบบ ยังมิยางิของผมยังแก้ไขข้อผิดพลาดตรงนี้ไม่ได้นะติดจ้วงเยอะไปนิดนึง ก็คือถ้าจ้วงเยอะแล้วมันไม่ได้คือหลุดประกบแน่นะครับอ่ะเดี๋ยวลูกนี้ค่อยดู มิยางิผม ลูกนี้ทำได้สวยครับแก้ไขข้อผิดพลาดมาได้ เฟดเลยละกัน มูโต้เลี้ยงมาโอเค นี่อันนี้ผมก็ตบ อ่ะฮะลูกนี้ก็แบบผมติดหน้าเขาไปนะฮะหน้าชิดเกมมิ่งหน้าชิดอีสปอร์ต มอมติดหน้าเกินไปเนี่ยมันจะตบไม่โดนนะสำหรับ SG บางคนที่แบบไว้ใจในตัวเซนเตอร์มากนะครับ ก็คือใช้เทคนิคนี้ได้แล้วจังหวะนี้ครับคือสวยมากใครมองไม่ทันนะครับ กดย้อนคลิปไปดูได้นะครับลูกนี้คือทำได้สวยมากจำแล้ว layup นะครับผม คือลูกเมื่อกี้คือแบบ5เกมจะเห็นผมเล่นท่านี้ทีหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าผมใช้เยอะเนี่ยคือมันจะโดนจับทางได้แล้วมันจะใช้ได้ยากขึ้นมากเลยอะ แล้วเมื่อกี้ก็โดนมากิไปลูกนี้ก็ทำได้สวยนะโล่ง โล่งไปเลยแต่ว่า ดันไม่ลงครับผมแล้วก็ลูกนี้พุ่งมา2รอบสรุปมูโต้เป็นฝั่งที่ได้บอลไปนะฮะ จังหวะนี้ step back มา ส่ง มากิ dash ปุ๊บโอ้โหดีจังหวะนี้คือแบบ โชคดีมากเลยว่ามากิไม่ใช้ ulti นะคะเพราะแบบถ้าช่ำๆผมว่าลูกเมื่อกี้มีโอกาสได้แบบ3แต้มอยู่เอา ไอคอนมาเฉย นะครับต่อ โอเค ลูกนี้นะ คือผมก็แบบอารมณ์แบบวัดใจว่าแบบจะโดนไหมอันนี้ได้มา2 ulti นะฮะ อันนี้ได้มา2 ulti ผมกดหัวใจประชดไปทีนึง ได้มา2 ulti ulti จุนกับ ulti มากิจากโซยัดยัดนะครับ โอเค ฝั่งเขาก็ได้เป็นฝั่งทำแต้มบ้างนะครับฝั่งเขาได้เป็นฝ่ายรุก จังหวะนี้มูโต้จะชูตครับลูกนี้ตบได้สวยครับสำหรับอ๋อ <laughs> ลูกนี้โดนมากิตัดบอลไปครับก็ ยังเสมออยู่นะยังไม่เห็นผลมากแล้วตอนนี้ก็ฝั่งนู้นได้นำไปแล้วนะครับผม ก็ผมคิดว่าตานี้มูโต้เป็นตัวปล่อยบอลหลักนะ จังหวะนี้มากิมี1 ulti นะฮะ โอเคจังหวะนี้มิยางิทำจากลูก stack ได้สวยครับผม นี่จังหวะนี้ล้ม แล้วผมจำไปผิดทาง คือแบบจังหวะนี้คือพลาดมากๆเลยนะคะ จังหวะนี้เนี่ย อันนี้คือผมไม่จำ เอ้ย อันนี้ผมไม่ดังนะ ลูกเนี้ยดูว่าเขาจะไอ้นี่หรือเปล่า จังหวะนี้ผมทำ CA บ้างครับ CA ก็คือ Cancel Animation นะครับ ก็คือกดจำแล้วกดดังปกติ ไม่ใช่จำบล็อกนะครับ อันนี้ไม่ใช่จำบล็อกนะครับ ก็คือ ดังปกติจำเราดังปกติ จังหวะการกดมันก็จะต่างกับจำบล็อกนิดนึง มันก็จะ สองอันเนี้ย มันจะกดใช้จังหวะต่างกัน โอเค อธิบายจบ คิดว่าจบแล้ว จังหวะนี้มากิไม่มี ulti ครับ คือแบบโชคดีมาก ที่แบบเวลามิยางิล้มเนี่ย มากิไม่มี ulti ก็คือแบบถ้าล้มเมื่อกี้ แล้วมากิมี ulti พอดีอะ แล้วเขาช่ำๆอะ ผมว่าไม่นี่หรอก ไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาดสำหรับ3แต้ม ลูกนี้ผมจำแล้วก็หลอกชูตทีหนึ่งแล้วก็ดังครับผม โอเค ลูกนี้ผมก็ตบไป จุนดัง ส่งไป มากิ ผมก็ตบ คือลูกนี้ต้องขึ้นเขาอ่ะ คือจังหวะนี้เซนเตอร์ผมลนครับ เผลอตบหนึ่งไป ก็คือนัดกันไว้แล้วนะคะว่าเซนเตอร์ถ้ามากิขึ้นเขาเซนเตอร์ผมจะตบ2นะ อันนี้ก็ ไอ้นี่กัน อ่ะ อือฮึ อันนี้ก็ซากุ ulti ไปครับ เราไม่โดนครับ ก็คือแบบจังหวะนี้คือแบบ จุนไม่มี ulti ครับ ก็เลย ulti ก็ชื่ออยู่แล้วนะว่าตบยาก เพราะจังหวะนี้ครับ คือถ้าลงนี่คือแบบเกมจบครับ แต่มันไม่ลงครับ คือผมหัวใจจะวายมากเลยช็อตจังหวะเนี้ย อีกแล้ว อ่ะ เรามาดูกันต่อ โอเค จังหวะนี้มิยางิเลส่งมา นี่ผมบอกมิยางิว่าเลไปเลย ซึ่งเลไปเลยของผมไม่ใช่เลแบบนั้น เลของผมไม่ใช่เลแบบนั้น คือเลคือหลอกชูดแล้วเล ให้เขามองได้ว่าจะไอ้นี่ จะส่งให้ผม ให้เขาคิดว่าจะส่งให้ผม แล้วเมื่อกี้ก็ จุนจะหลอกชูดนะครับ แล้วมิยางิก็ steal ไปได้สวยมากครับ ลูกนี้ แล้วลูกนี้ไม่ลงนะครับ เมื่อกี้ผม ulti ไปโดนจุน ulti สวนนะ ลูกนี้ไม่ลง เซนเตอร์ผม rebound ได้ เซนเตอร์ผมบอกเลยว่า rebound โหดมากนะ เซนเตอร์ผม โอเค มา ลูกนี้อะ โอโต้ยังไม่ทำ นี่ อันนี้คือแบบโชคดีมากที่ไม่ใช่3แต้มนะคะ ลูกนี้โชคดีมากที่ไม่ใช่3แต้ม เหลือเวลาอยู่10วินาทีครับ มาดูกันว่า วีคอช คนนี้จะทำยังไงสำหรับลิงของเรานะครับ ผมบอกเพื่อนส่งมา ปึ๊บปึ๊บ มีลูกสแต็กอยู่ ปึ๊บ ลง คือลูกนี้คือแบบ พอผมเห็นว่าลงคือผมแบบสบายใจแล้วอะ แล้วคือลูกมันเป็นเด้งบนห่วงด้วยจนเวลาหมด คือแบบ ตอนนี้เอาจริง ผมว่าผม ก็แบบก็พอมีโอกาสได้ MVP อยู่นะ คือทำช็อตเกมพลิกอย่างเงี้ย แต่ไม่เป็นไรครับ ก็คือ แบบ ผมทำแค่ท้ายเกมอย่างเดียวพอ คือแบบก็รอแล้ว คนที่ได้ MVP ก็ให้เพื่อนผมได้ MVP ไปก็ได้ พอยต์ของ ผมก็ 12 แต้มนะ rebound 0บล็อก0เกมนี้บล็อกน้อยไปหน่อย เพราะว่ามูโต้ที่ผมประกบมันเป็นตัวที่แบบ หลอกส่งได้นะ steal 0 assist 3นะครับ assist ไป3เลยนะครับ free ball 1 เพื่อนผมซากุ อันติได้ไป2แต้ม rebound 5คือเยอะมาก rebound โหดมากคนนี้ บล็อก1ครับ ขนาดเล่นซากุ1ยังบล็อกได้ นะ steal 0อ่ะ อันนี้ปกติ steal 0 assist 1อันนี้ได้ free ball 2คือทีมผมอยู่ในเกมมาตรฐานอยู่เลยนะ แต่พลาดเหมือนพลาดทั้ง2เกมนั้น เกมทีมนู้นเนี่ย คือทีมนู้นเอาตัวลำมา2ตัวทั้ง2เกมเลยนะครับ ก็เลย มีโอกาสทำให้แพ้ด้วยนิดนึงนะครับ โอเคครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่มาเป็นคลิปให้ผมนะครับสำหรับ ผมเองแล้วก็เพื่อนผม2คนไป เพื่อนผม2คนแล้วก็คุณอาชาไนยแล้วก็ไอ เฮีย เฮียคืออยู่นี่นะ เออ นั่นแหละ แล้วก็ RO.10 คืออะไรไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจนะ แล้วก็ชื่อเทนนิสนะครับ คนที่ชื่อเทนนิสก็ขอขอบคุณนะครับ ที่มาอยู่ในคลิปของผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีทุกๆคนครับ บ๊ายบาย